น้ำกัดใช่ไหม เจออย่างนี้ พวกดื้อเนี่ย น้ำไม่กัดนะ อากาศมันร้อนนะครับ เจอดักหน้า โคตรดื้อเลยนี่ เรียบร้อย อากาศมันร้อนนะผิวน้ำไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เราเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลั๊ก ในเรื่องเลย พอมีจิบนะครับ กัดลิโต้แปดนะครับคันที่ใช้โทมาน่าแบ็คเพร์ลนะครับเวท ยี่สิบสี่สิบ เอามาเผื่อเจอคอกด้วยนะ แล้วก็ สาย พี อี G Max ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สี่นะครับสายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์ฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ G Max ตัวนี้กัดลาปาร่าลิโต้แปดนะครับ นี่ครับกดใส่หน้ามันเลย ตัวนี้กัด อาร์ แปด นี่เลย กัด ลาปาร่าลิโต้แปด โอเคเดี๋ยวชมแต้มต่อไปครับ เวลาตี เนี่ยอากาศร้อนๆแบบนี้เราต้อง เปลี่ยนมาใช้ใต้น้ำนะผิวน้ำไม่ค่อยสนใจนะครับ โอเคชมแต้มต่อไปครับ
เอาไอ้ห่ามันจะเหินขึ้นทำไมวะนะ อุตส่าห์กดลงแล้ว
เสร็จโจร อุ้ย อุ้ย
อืม
ไม่โดนไม่โดน
อืมน่ะ
ไม่ตามมาซ้ำอ่ะ
โอ้โห
บอกแล้วเสร็จโจร
หมดกันเลยอ่ะแม่งถ้าไม่เหินน่ะตายอ่ะโอ้รู้ดิ
โอ้หลุด เสร็จโจร
ยังแถลขึ้นมาอีกอ่ะโอ้โห
แม่กัดแล้วกัดอีกสองทีสามทีเลยโอ้ หลุดเลยอ่ะ
อุตส่าห์ดักอย่างเท่
เผื่อนิดเดียวพอดีเป๊ะเลย โอ้ เป็น หลุดอีก กัดตึกไม่อยู่นะตอนแรกอะ ตามมาซ้ำ เนี่ยใช่ โอ้ยบึก นี่ไงโอ้โห อะไรวะไม่เอาอย่างนี้สิ
กลับ กลับกลับไปนั่งไง เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตกให้ดู เดี๋ยวจะทำให้ดู
เซ็งเลย ดูมันกัดเลยนะ ตาย
หางหางแรงอ่ะ
บอกแล้วตาย
ปลาปลาผมตื่นหมดเลย
โอ้โหแล้วว่าตายอย่างเงี้ย จิตอย่างเงี้ยไม่รอดหรอก โอ้โหแรงขึ้นมาเลย
จากไม่สินเล่นอ่ะ
ห่อเลย ห่อเลยตัวเนี้ย
ใกล้ตอนนี้
ตัว ตื่นจะกัดไหม
เนี่ยมันติดสองตัวมันลงตัวนึงอ่ะเฮ้ยกัด
เหรอ ตื่นจะกัดไหม โดนอย่างนี้ด้วยเหรอ ตื่น ตื่นจะกัด
ตื่นแล้วจะกัดได้ไง
โอเค จิบหลังเรือ จิบข้างเรือ โอ้ลิโต้ พุน ลิโต้พุนเลย ไซส์กำลังห้าวเลย สุดยอด โดนโดน
กัดเก้าเหรอ
มึงโดน ว่า มึงต้องโดนก้าวนี่แหละ แต่ไม่ขาดใช่ไหม อืม โอ้โห ผมไม่ได้ใหญ่มากนะ ลึก สองตัวสองรอบ รอดเป็นหมู โอ้โหตัวนี้ กัดลึกมากนะครับตอนนี้ กัดลิโต้เก้า เต็มเงี้ยง นะครับ ลิโต้แปดไม่กัดกัดลิโต้เก้านะ เข้าอย่างเงี้ยหมดสิทธิ์เต็มเงี้ยง โอ้โหตีจิบนะลมริ้วๆอย่างเงี้ย ใช้งานได้ผลลาพาร่าลิโต้แปดลิโต้เก้าได้หมด แต่นี่ลมมันแรงนะ ก็ลงเร็วด้วย หลักเก้า โอเคเดี๋ยวชมตัวต่อไปครับ